พลังแห่งคำพูด คุณรู้ไหมคะว่าคำพูดของเรานั้นมันมีพลังงานด้วย ถ้าคุณใช้คำพูดในเชิงบวก เช่นว่า ขอบคุณนะ ดีใจจังเลย คุณรู้ไหมคะว่าคุณพูดออกไปนั้น คุณจะได้พบสิ่งดี และจะมีสิ่งดีเข้ามาหาคุณได้โดยง่าย และถ้าคุณพูดด้วยพลังงานลบ ทำไมทำแบบนี้เนี่ย แย่จังเลยนะ คุณรู้ไหมคะว่าคุณจะมีสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาหาคุณได้โดยง่ายเลยด้วยพลังงานที่คุณได้ส่งออกไปทางคำพูด และถ้าวันนี้คุณต้องการที่จะให้มีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตของคุณเอง คุณลองจับพลังงานในคำพูดของคุณในแต่ละวัน คุณจะรู้ว่า วันนี้คุณสมควรที่จะได้พูดคำที่พลังงานลบหรือพลังงานบวกออกไป แล้วคุณจะรู้ว่าคำพูดนั้นทรงพลังและมีอำนาจมาก แล้วมาพบเจอกันในคลิปต่อ